ทำไมครั้งนี้มี password วะทุกครั้งไม่มีนะเนี่ยรหัสอะ
เอ้าเราจะทำยังไงอะนิกกี้นี่ถ้าฉันไม่ได้ข้อสอบมานะฉันคงสอบตกแล้วก็โดนแม่ด่าแน่เลยอะ ช่วยคิดซิว่า password มันอะไร
เธอก็ช่วยคิดสิ อะไรวะครูเพ็ญศรี จะตั้งอะไรอะฉันไม่รู้อะ
อ๋อฉันรู้แล้วรหัสมันต้องเป็นอันนี้แน่
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
โอ้ยเหนื่อยใจ
คุณศรีครับ
อ้าวครูเดโช
ไปพักเที่ยงเรากินข้าวกัน เอ้าเป็นอะไรทำไมทำหน้างั้นครับ
พี่สีเครียดค่ะ
คุณศรีเครียดเรื่องอะไร
ก็เด็กห้องเป็นสีค่ะสอบตกทุกคนเลยยกห้องเลยอ่ะ
เออใช่ผมได้ข่าวอยู่นะเห็นเขาบอกมาว่าเด็กห้องครูเป็นศรีสอบไม่ผ่านสักคนเลย
ใช่ไม่ใช่ข่าวมั่วด้วย ไม่ผ่านสักคนเลยค่ะ
คุณศรีครับผมว่าก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันผมว่าไปกินข้าวก่อนใจเย็นลงสักหน่อยอาจจะคิดอะไรได้บ้างแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เนาะ
ดีนะที่ทำข้อสอบเพิ่งเสร็จอะ ข้อสอบสอบซ่อมของเด็กๆทั้งห้องอะไม่งั้นเป็นสีไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนะ
กินข้าวก่อนได้ครับ
ไปค่ะ
เอ๊ะครูเป็นศรี
อะไรคะ
ทำไมครูเป็นศรีไม่ล็อกคอมครับหรือไม่ปิดคอมไปเลย
ทำไมอะ
ครูเป็นศรีรู้หรือเปล่าว่าการที่คุณศรีเปิดคอมไว้อย่างเงี้ยช่วงเราไปพักกินข้าวเนี่ยเด็กเขาอาจจะขึ้นมาดูข้อสอบแล้วเขาจะรู้ข้อสอบเราหมดคำตอบก็อยู่นี้นะครับ
เออใช่ครูเดโชนี่เก่งเนาะรอบคอบมากเลย
ใช่ครับ
1 2 3 4
โอ้ยคุณศรี
อะไรคะเนี่ย
คุณจะบ้าหรือไงคุณไปตั้งรหัสง่ายๆอย่างนี้ได้ยังไงเด็กสมัยนี้ไม่ได้คนโง่นะครับคุณไปตั้งอย่างนี้เขาก็รู้หมดสิ
ง่ายๆนี่แหละค่ะดีเชื่อเป็นสีสิครูเดโช
คุณเป็นศรีเปลี่ยนรหัสเถอะครับ
ไม่ค่ะเอารหัสนี่แหละอุ้ย เหมือนมีคนมา
เสียงใครอะคุณศรี
ครูเดโชมานี่ก่อน
อันดา เข้าไปเลยโอ้ ครูไม่อยู่แสดงว่าแบบเนี้ยไปทานอาหารเที่ยง
แล้ว แกว่าครูเขาจะเอาข้อสอบไปไหนวะ
โอ้ยฉันน่ะหลานครูเพ็ญศรีฉันน่ะรู้จักแกดีข้อสอบอะอยู่ในคอมเครื่องนี้แน่นอน ลองนะ เฮ้ย ทำไมครั้งนี้มี password วะทุกครั้งไม่มีนะเนี่ยรหัสอะ
เราจะทำยังไงอะนิกกี้นี่ถ้าฉันไม่ได้ข้อสอบมานะฉันคงสอบตกแล้วก็โดนแม่ด่าแน่เลยอะ ช่วยคิดซิว่า password มันอะไร
เธอก็ช่วยคิดสิ อะไรวะครูเพ็ญศรี จะตั้งอะไรอะฉันไม่รู้อะ
อ๋อฉันรู้แล้วรหัสมันต้องเป็นอันนี้แน่ไม่เห็นจะยากเลยนิกกี้ เอ้า ไม่ได้วะ
อ่ะไหนบอกรู้ไงผิดนะเนี่ย
เอาแต่ฉันก็ทำตามที่เขามันบอกแล้วนะเนี่ยมันบอก enter password ก็ต้อง password ดิ
ฉันว่าฉันรู้แล้วมันเขียนว่า password is incorrect รอคำว่า incorrect ไหม
ฉลาด
incorrect ผิดอีก
เอ้า ไหนบอกจัดการได้ไงก็เข้าไม่ได้เหมือนกันเนี่ย ฉันว่ามันต้องเป็นคำนี้แน่มันบอกให้ try again ต้องเป็นคำว่า again
ลองสิ
เอ้า โอ้ย แล้วอะไรวะเนี่ย
Please try again later. Again
เดี๋ยวครูมา
later. ผิดอีกแล้ว
โอ้ยแล้วจะทำยังไงเนี่ยมันล็อกไปแล้วเนี่ยเห็นไหม
โอ้โหแล้วนี่ใกล้หมดเวลาพักเที่ยงแล้วด้วยอะ
โอ้ยแล้วจะทำยังไงยังไม่ได้ข้อสอบมาเลย
โอ้โหป้าเพ็ญศรีทำไมคิด password ยากขนาดนี้วะเนี่ยแม่งเอ้ย รีบไปเถอะไปเฮ้ยเถียงมาแล้วรีบไปดีกว่า
เห็นไหมล่ะ นี่ขนาดตั้งง่ายๆ1 2 3 4อ่ะยังเข้าไม่ได้เลยค่ะ
แสดงว่าเด็กๆเขาไปกินข้าวใช่ไหมครับ
บางวันสองคนนี้ก็กินยา
ถึงว่า สอบตกทั้งห้องเลย
ก็ใช่ไงครูเดโชว่างๆก็มาสอนทั้งห้องนี้ดีไหมแลกกัน
ไป โอ้ไม่เอาหรอกครับเดี๋ยวผมไม่ได้คะแนนประเมินปีหน้าผมต้องขึ้น46แล้ว
46 เอ็มเป็นมึงยิงปืนไงล่ะ
ครูเพ็ญศรีไม่รู้ตำแหน่งครูเลยนะฮะ
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า